สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษา และก็ประชาชนทุกท่านครับ ผมพรอนันต์ภักดีบุญ ผู้อำนวยการกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง วันนี้จะมาเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับเข้าร่วมชมการถ่ายทอดสดนะครับพิธีเปิดงานประกวด สิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ประเภทหัตถศิลป์นะครับซึ่งกาญจนาภิเษกช่างทองหลวงได้รับผิดชอบ เป็นเจ้าภาพนะครับจัดการประกวดเพื่อคัดเลือกตัวแทน เยาวชนระดับอาชีวศึกษากรุงเทพเพื่อไปแข่งขันต่อระดับภาคระดับชาติ ผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับชมการถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ทางเพจกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างหลวงในวันที่สามนะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยได้รับเกียรติจากนายอำเภอพุทธมณฑลนะครับมาเป็นประธานในพิธี กิจกรรมในวันนี้เราได้นำผลงานของเยาวชนอาชีวศึกษาในกรุงเทพมหานคร นะครับจำนวน ยี่สิบสี่ ทีม ยี่สิบสี่ วิไล นะครับมาจัดแสดง นะครับเพื่อประกวดณ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างหลวงตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าชมนะครับและขอเชิญชวนทุกท่าน นะครับโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนที่กำลังสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมสาม หรือมัธยมปีที่หกนะครับที่ มีความสนใจประเภทงานศิลปะ กิจกรรมที่จัดขึ้นคือเป็นหนึ่งตัวอย่างที่อาชีวศึกษาจัดเวทีให้น้องๆที่รักงานศิลปะได้มีเวทีในการจัดทำผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับคนรุ่นใหม่ ประเภทหัตถศิลป์นะครับในปีนี้นะครับกาญจนาภิเษกช่างหลวงจึงขอเชิญทุกท่านนะครับชมการถ่ายทอดสด นะครับในเวลาดังกล่าว นะครับแล้วจะได้เห็นชิ้นงานของน้องๆจำนวน ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจในการเรียนต่อเชิญชวนนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ วันพรุ่งนี้เราจะเปิดบ้านช่างทองหลวงนะครับ ถ่ายทอดสดให้กับผู้ชมได้ชม งานหัตถศิลป์ฝีมือนักศึกษา นะครับผลงานฝีมือชนคนสร้างชาติครับสวัสดีครับ